สวัสดีครับเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการเปลี่ยนมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะครับเนื่องจาก มอเตอร์ฉีดน้ำฝนตัวเดิมเนี่ยเฟรมเขาน้ำรั่วครับเข้าน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เกิดสนิมมอเตอร์ไม่สามารถทำงานได้ เราก็เลยต้องเปลี่ยนมันนะครับเดี๋ยวมาดูครับวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงติดตั้งเป็นยังไงแล้วใช้ได้ปกติไหม รับชมนะครับเพื่อนๆนะครับมอเตอร์ที่ฉีดน้ำฝนของ Toyota Fortuner จะอยู่ ด้านซ้ายนะครับล้อหน้าซ้าย จะอยู่บริเวณด้านหน้าล้อนะครับ เปิดตัวบังโคลนออกนะครับจะเจอมอเตอร์ตัวนี้ นะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับตัวแรกก็คือด้านซ้ายตัวหน้า อันนี้คือมอเตอร์ฉีดน้ำฝนด้านหลังนะครับวันนี้เราจะมาจัดการตัวนี้กันเพราะว่าตัวนี้ไม่ทำงานนะครับก่อนอื่นตอนอื่นก็คือต้องถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ หลังจากถอดปลั๊กตัวนี้ออกแล้วนะครับ ให้ค่อยๆดึงนะครับออกจากถัง นะมอเตอร์นะครับจะมีลูกยาง รองอยู่นะครับอาจจะเหนียวนิดนึงนะเราก็ค่อยๆขยับนะครับแล้วดึงออกมา นี่นะครับเพื่อนๆพอเราถอดปลั๊กเรียบร้อยนำสายออกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะดึงมอเตอร์ออกจากอ่า เขาเรียกอะไรอะถังสำรองน้ำฉีดฝนนั่นนะครับเราก็ดึงออกนะครับ ดึงออกมานะฮะ อ่านะครับ รูปร่างมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นะฮะ อันนี้คือมอเตอร์ ฉีดน้ำฝนนะครับ นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราถอด มอเตอร์ฉีดน้ำฝนออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นก็คือมอเตอร์ มันไม่หมุนนะครับเราอาจจะ ลองหาอะไรเขี่ยๆดูก่อน นะครับ ว่ามันไม่หมุนจริงไหมมันฝืดจริงไหมนะครับ เขี่ยเบาๆนะครับเดี๋ยวมันแตกนะครับ ก็คือตอนนี้มันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเรามาถอดมอเตอร์ดูว่า สิ่งที่เราเจอด้านในคืออะไรนะครับ นะ เราก็ใช้ไขควงครับงัด สามจุดนี้นะครับ นะงัดออก นะครับเพื่อนๆอ่างัดออกแล้วเราเจอตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ยังยังดูสะอาดอยู่ยังไม่มีสนิมยังไม่มีอะไรนะครับเราก็ค่อยๆเอาไขควงครับแงะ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  นะครับค่อยๆดันนะครับ ข้างๆครับค่อยๆดันขึ้นมานะ อ่าออกแล้ว นะครับ สิ่งที่เราเจอครับ น้ำน่าจะซึมเข้าไปในในเขาเรียกอะไร ซีลนะครับทำให้มอเตอร์ไม่หมุนฮะ ติดเลยครับ ดูจากสภาพนี้แล้วนะครับ คงต้องเปลี่ยนมอเตอร์ครับเพราะว่าแกนไม่หมุนเลยฮะน่าจะเป็นสนิมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ หัวขบวนไปซื้อปั๊มน้ำมาใหม่นะครับปั๊มน้ำฉีดน้ำฝนนะตัวใหม่ตัวนี้ก็คือจะใช้ตัวเดียวกับ Vigo นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับเราก็นำ ปลั๊กนะครับ มาเสียบเข้ากับ ตัวมอเตอร์ ฉีดน้ำฝน ครับให้เข้าดังแกลกนะครับล็อกเรียบร้อย จากนั้นเราก็นำลูกยางครับ มาใส่ ในบริเวณ ถัง ที่ใส่น้ำนะครับ ลูกยางตัวนี้จะเป็นตัวรองมอเตอร์ นะฮะใส่มันจะมีลักษณะให้ใส่นะครับ ก็คือด้านหนาจะอยู่ด้านนอกนะครับด้านบางจะอยู่ด้านใน เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอา มอเตอร์นะครับ ยัดใส่เข้าไปบริเวณลูกยาง กับถัง น้ำฉีดน้ำฝนนะครับใส่ให้แน่นนะครับ กดให้รอบ เมื่อเราใส่แน่นแล้วกดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำ สายน้ำนะครับ สายยางนะครับสายยางน้ำนะมาต่อเข้าที่ จุ๊บ ทางออก ของน้ำนะครับตรงที่เป็นมอเตอร์นะ ก็ดันให้แน่นครับ เข้าให้แน่น เรียบร้อยแล้วเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับว่า ปลั๊กเสียบเรียบร้อยไหมสายยางเข้าเรียบร้อยไหมนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็มานำน้ำนะครับ กรอกใส่ ถัง น้ำฉีดน้ำฝน ให้เต็ม แล้วเราก็มาดูอีกทีนะครับว่า จากที่เราใส่น้ำไปแล้ว น้ำมีการหยดไหมมีรั่วไหมซีลยางไม่แน่นหรือเปล่านะครับตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วเรามาทดลองกันครับ มอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะครับทำงานปกติ สามารถฉีดน้ำฝนได้ ปกตินะครับ เพื่อนๆ หลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับราคามอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับ สำหรับครั้งต่อไปเราจะไปไหนทำอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหัวขบวนออนทัวร์กันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ